มึงอย่าโทษฟ้า บรรยากาศวันนั้น มันเหมือนกับเดี๋ยวนี้และวันนี้ คูณยังต้องพบกับมันอีก เพราะ คูณเป็นลูกอีสาน เป็นหลานของปู่ขาลาย ที่ไม่เคยโทษฟ้าเหมือนคำสอนของหลวงพ่อแคน และคำสอนของพ่อที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจของคูณเรื่อยมา จนถึงกระทั่งบัดนี้
นี่ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงแก่นธรรมนำทางจากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการวสันต์นวลอินนะคะรวมทั้งท่านรองผู้อำนวยการรองราชนีกรทาสมบูรณ์นะคะและคุณครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงในชุดนี้ค่ะ
นี่ครับต้องบอกว่า นี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ได้เล่ามาทั้งสิบสองชุดการแสดงนะครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับการแสดงประกอบแสงเสียงภาคกลางคืนในปีนี้ครับ ใช้ชื่อชุดการแสดงว่าลูกอีสานครับซึ่ง ได้แนวคิดจากบทประพันธ์บทประพันธ์นวนิยายเรื่องลูกอีสานของคำพูนบุญทวีครับซึ่งเป็นคนอุบลราชธานีนักเขียนรางวัลซีไรต์ชาวไทยคนแรกครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากนวนิยายเรื่องลูกอีสานและก็ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับและ เรื่องลูกอีสานนี้นะครับได้นำไปสร้างเป็นภาพยนตร์โดยบริษัท Five Star Production เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ นี่คือแก่นของคนอีสานครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวทั้ง สิบสอง ตอนนะครับที่เราจำลองมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในค่ำคืนนี้หวังว่าจะเป็นที่ประทับใจทุกๆชุดการแสดงครับ
ใช่ นะครับทั้งหมดก็คือได้ ให้พวกเราได้นึกถึงเห็นภาพบรรยากาศต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงความเชื่อนะครับของคนอีสานตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะและชาวอีสานลูกอีสานทุกคนนะคะจะถือฮีตสิบสองของสิบสี่เป็นถือว่าเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ
ครับและในช่วงนี้ครับ เพื่อทำให้การแสดงชุดนี้สมบูรณ์แบบครับเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกๆท่านครับได้เปิดโหมดไฟฉายครับ เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้เปิดโหมดไฟฉายครับ เพื่อให้การแสดงชุดนี้สมบูรณ์แบบนะครับ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยครับ
นำทาง
ขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะคะ
สวยงามมากครับ
ท่านรองวิรุธน่าจะไม่ได้ถือโทรศัพท์นะคะท่าน ค่ะท่านปลัดจังหวัดเปิดก่อนใครเลยนะคะขอบคุณสำหรับความร่วมมือที่อย่างดียิ่งนะคะคุณแม่บัวหลวงนะคะโทรศัพท์คุณแม่อยู่ไหนคะแม่ขา แบตหมดแล้วคะแม่ อาจารย์ธินกรค่ะ
สวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลย
นี่คือพลังนะคะ
นะครับสายโยกไปทางด้านซ้ายแล้วก็ไปทางด้านขวานะครับ
สายไป สายเอวสายเอว ตามจังหวะดนตรีนะคะ
สวยมากครับสวยมากครับ นี่ครับสำหรับชุดการแสดงชุดนี้นะครับแก่นธรรมนำทางนะครับ เป็นฉากสุดท้ายของเรื่องราวนะครับ ที่เราถึงความเกิดแก่เจ็บตายนะครับ
ขอบคุณทะเลดาว ขอบคุณดาวทุกๆดวงนะครับที่ยังเปิดอยู่ตอนนี้ครับ
ขอบคุณที่มาร่วมส่องทางส่องธรรมส่องเทียนให้กับจังหวัดอุบลราชธานีในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยเก้าเอ็ดปีถ้วยหลาดไฟถ้ำงามลำเทียนพรรษา
นับว่าเป็นภาพความทรงจำความประทับใจนะครับที่จะตราตรึงพี่น้องชาวไทย แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
และสื่อไปถึงพี่น้องชาวโลกด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
เราขอให้แสงเทียนแสงธรรมส่องใจไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างให้ปราศจากโรคภัยให้มีแต่ความสุขและปลอดภัยในทุกๆสถานที่
นะครับท้ายที่สุดนะครับ สิ่งที่สำคัญนอกจาก ที่เราได้มาร่วมกิจกรรมสำคัญประเพณีที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็คือการหลอมรวมจิตใจของคนในชุมชนนะครับได้ให้เป็นอันหนึ่งเดียวกันเกิดความรักความสามัคคีนะครับ
ขอบคุณความรัก ที่มีให้กัน ที่ไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนาไม่แบ่งวัฒนธรรม และไม่แบ่งซีกโลก
นี่แหละครับเพื่อนบอกว่า อย่าสิไล่ลืมถิ่มมุ่นมั่งอีสานเกาอย่าสิละโคตรเสือนี้ไปยองผู้อื่นดีศิลปะวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับจะยังคงอยู่คู่แผ่นดินอีสานของเราตลอดไปครับ
ค่ะสีลำบากปันไดกะสร้างเพิ่นก็บอกว่าอดสายยำกินขี้ม้าต่างประแดกเนาะค่ะเนาะ บัดได้กินไข่ผำ เจ้าสิจำบ่ลืม